นี่ของขวัญปีใหม่ของขวัญปีใหม่ ดูดูได้อะไรวะเนี่ยของขวัญปีใหม่ใครส่งมาวะเนี่ยชื่ออะไรวะนั่นวะ นี่ ของขวัญปีใหม่100,000 sub นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน แกะดูกัน ว่าข้างในมันจะเป็นอะไร โอ้นี่ ทำเรื่องไปหลายเดือนมากนะครับกว่าจะได้นะครับ เอ้า ไม่มีอะไรเลย โอ้มีใบประกาศนียบัตรด้วย นี่ โอ้ นี่นะครับสวยงามมากโล่เงิน Rus Sound Design Car Audio for passing 100,000 Subscribe นี่นะครับโอ้โห กี่ปีแล้วเนี่ย7 ปีนะครับที่เราทำช่อง YouTube มาสำเร็จแล้วนะครับนี่ โอ้เราต้องฉลองนะครับนี่ ฝากกันด้วยนะครับนี่นี่นี่ Rus Sound Design นะครับ100,000 Subscribe จาก YouTube